ไม่ต้อนรับมันหรอกมันร้อน ไม่ต้อนรับมันได้ไหม ใครเคยกินจะต้องรู้ลอดช่องร้านนี้ พี่เจอมาสามสิบปีอะ เก้าอี้กับโต๊ะตัวเนี้ย อายุมากกว่าพี่อีก พี่บุ๋มบอกว่าเกิดมาก็เจอแม่ขายลอดช่องแล้วอะ เจ็ดร้อยโล ในที่สุดเราก็รู้ว่าร้านลอดช่องของเราชื่อร้าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศร้อนมาก
ร้อนมาก พอไหม
เอาอีกเอาอีกต้องใหญ่กว่านี้
ร้อนมาก ต้อนรับฤดูร้อนด้วยโปรโมชั่นล้างแอร์ ไม่ใช่
เขาไม่ได้ให้สปอนเซอร์
เอาเหรอ
เขาให้
ไอ
พันเดียวอะนะ
อืม
ล้างแอร์สองตัวนะกว่าจะได้เงินพาหญิงเอี่ยมมาชิมเนี่ย โปรโมชั่นล้างแอร์รับหน้าร้อนล้างแอร์วันนี้แถมอบโอโซนฟรีนะคะมีแอปหรือยังโหลดยังโหลดยัง
มีแถมอะไรนะ ฟรี โหลดสิโหลดสิ
คนดูปิดไปแล้วเนี่ย
ต้อนรับฤดูร้อนไม่ต้อนรับมันหรอกมันร้อนไม่ต้อนรับมันได้ไหมหน้าร้อนแบบนี้หาอะไรกินให้เย็นชื่นใจกันดีกว่าเย็นตาโฟไหมแม่
วก เย็นตาโฟ ขึ้นชื่อว่าเย็นจริง แต่กินเข้าไปล่ะ
นี่ดีกว่าก็เป็นเด็กบ้านนอกอะเนาะไม่ใช่เด็กในเมืองอะบ้านเราก็อยู่แบบอยู่ในวัง
วางอะไร
วังชมพู เวลาเข้าเพชรแต่ละทีน่ะที่แบบแม่แบบเก็บหอมรอมริบแม่มาซื้อทองเด้
อ่า
พูดถึงขนมเนี่ยเป็นคนมักกินตั้งแต่เด็กน้อยอะพี่เวลาแม่พามาเพชรนะเด็ดสุดเจนพี่เจนตั้งแต่วัย สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีจะรู้ดีว่าขนมอร่อยอยู่ในตลาดสดไปกินลอดช่องกันดีกว่านี่ใครอะ
ปิดกล้องเหรอ
ใคร เราจะพาไปกินขนมหวานเราลึกถึงตอนที่เราเป็นเบบี
ไปสูดลอดช่องเย็นๆกันดีกว่าจ้ะ
ใครเคยกินจะต้องรู้ลอดช่องร้านนี้เป็นลอดช่องที่เขาสะพายอะสะพายกระจาดอะแล้วก็มีเก้าอี้ไม้ตัวเล็กๆตั้ง
อ่าอ่าอ่า
เราก็ไปนั่งกินลอดช่องเป็นแก้วอะ ไปกินกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถึงแล้วนะคะสำหรับตลาดเทศบาล
สาม
วันนี้เราจะพาไปกิน
ลอดช่องไปจ้ะ
คนในเมืองเนี่ยที่รู้กันอยู่แล้วเวลาที่เขาจะมาซื้อของอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างข้าวของเครื่องใช้อาหารเสื้อผ้าทุกอย่างนะคะทั้งของสดของแห้งจะอยู่ที่ตลาดเทศบาลสามแห่งนี้
เขาจะรู้กันว่าคือตลาดเช้า
Talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on.
นี่ยังเป็น feel เดิมด้วย เวลาที่เราเดินเข้ามาจากทางหน้าตลาดนะคะหรือทางท้ายตลาดแต่ถ้าเข้าจากทางหน้าตลาดจะใกล้ที่สุดจะตั้งอยู่ที่หน้าร้านทองนะคะ ถึงแล้ว ลอดช่องในตำนานของหนู สิ่งที่อิ๋วอยากรู้ก็คือ ชื่อร้านค่ะ ไม่มี <laughs> นี่ไงเวลาแบบว่าเราให้ใครฟังหรือว่า present อะไรก็ไม่รู้แบบ
ช่องร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนู
ลอดช่องป้าอะไรแม่อะไรอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้แก้วละสิบบาทขึ้นไม่เยอะเลยนะคะ
ของหนูไม่ใส่นมแมวนะ
ขายมากี่ปีแล้วคะ
เกิดมาก็เจอแล้ว
เออ มาก็เจอแล้วพี่เจอมาสามสิบปีอะ
อืม
ที่มาตั้งแต่สมัยสักประมาณเจ็ดแปดขวบอะ
อันนี้หนูทาน
เป็นร้านลอดช่องที่ไม่มีชื่อแต่ทุกคนที่เคยทานจะต้องรู้ว่าลอดช่องในตลาดต้องเป็นร้านเนี้ย เก้าอี้กับโต๊ะตัวเนี้ย อายุมากกว่าพี่พี่บุ๋มบอกว่าอันนี้เป็นเจนของพี่บุ๋มแล้วนะตอนนี้เป็นเจนลูกแล้วค่ะอร่อยเหมือนเดิมพี่บุ๋มสี่สิบเก้าปีอะพี่บุ๋มบอกว่าเกิดมาก็เจอแม่ขายลอดช่องแล้วอะความดั้งเดิมนั้นไม่ต้องบรรยายแล้วเนาะ
ยกแก้วไปแล้วอ่ะ อันนี้คือน้ำเปล่าแล้วนะ
เออ
อร่อย
ไม่ต้องถามพี่ว่าอร่อยไหมเดี๋ยวให้ทีมงานชิมด้วยใครที่เคยกินรู้กันแน่นอนอะ เจนเราอะเจนเราอะวัยรุ่น สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีอย่างเราอะใครเคยกินก็มามานะคะยังยังพี่บุ๋มยังขายอยู่นะคะ
ของดีไม่คุยเยอะ หมดไปแล้วหนึ่งแก้ว
ไม่คุยเยอะ ไม่ต้องคุยเยอะ
หมดไปแล้วหนึ่งแก้ว
จะมาซื้อมะพร้าวลอยฟ้าก่อนกินบ้าบิ่นกินมะพร้าวลอยฟ้ากินวุ้นมะพร้าวเสร็จปุ๊บก็จะเดินเข้ามาในตลาดมาทานลอดช่องนะคะ
อะไรเจ็ดร้อยโล
เจ็ดร้อยโล
แต่ก่อนไอ้ที่ว่าลงทานเนี่ยนะวันละ
พี่จริงๆเราขอเบอร์ติดต่อพี่บุ๋มไปไว้เผื่อเวลาเราทำ
วันเดียว
กี่กี่ถุงเอ้ยกี่แก้วแล้วพี่
แก้วเดียว
แก้วเดียวเติมสองครั้ง
แต่ว่าสองรอบ
ทำเส้นสดขายด้วยขายตั้งแต่ตีห้าถึงประมาณสี่โมงเย็น เดี๋ยววันนี้เราจะซื้อไปฝากคนที่ออฟฟิศด้วยให้เขาได้ชิมว่าเจนหญิงเขากินอะไรกัน ในที่สุดเราก็รู้ว่าร้านลอดช่องของเราชื่อร้านแม่บุญธรรมชื่อของคุณยาย เจ้าเก่าดังเดิม
เบอร์โทรหน่อยบอกเบอร์โทรหน่อยจ้ะ
ติดต่อสั่งซื้อได้ที่โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ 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 หก
คือทางล่างไหนล่ะ
อีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์ หก สี่ หก สี่ สาม สอง สอง สาม ห้า เฮ้ยเดี๋ยว ตั้งแต่เราเดินมาเราบอกตลาดพี่
ตลาดอะไร
นี่ตลาดเทศบาลสอง
ใช่ มันคือตลาดเทศบาลสอง
ถึงแล้วนะคะสำหรับตลาดเทศบาล
สา ม
ทุกอย่างนะคะทั้งของสดของแห้งจะอยู่ที่ตลาดเทศบาลสามแห่งนี้
เทศบาลสามแห่ง
พี่ฝนมั่วมากเลยเทศบาลสามว่างั้น อี พี นี้นะคะเราอยู่กันที่ตลาดสดเทศบาล
สองจ้า
เทศบาล
สองจ้า
โอเค
หมดแก้วหมดแก้วหมดจิบอย่างนี้ไม่เลยจะหมดอ่ะ
เย็นแขว
หมดแก้วระวังปัก ยังไงก่อน หลังจากเราชิมกันอิ่มหนำสำราญอร่อยอร่อยแล้วเราก็หิ้วกลับไปฝาก
คนที่ออฟฟิศค่ะ
เตรียมกินกันได้เลยจ้ะ
ทำไมคะ
ขอบคุณนะคะ
มาแบบไม่เป็นทางการ ค่ะ
ไม่ได้กินนานแค่ไหนแล้ว
ถ้าถ้า feel ของการนั่งกินในสถานที่เดิมอ่ะนะก็ สามสิบปีเหมือนเดิมเก้าอี้ยังตัวเดิมอ่ะ
เดิมทุกอย่าง
เมื่อก่อนจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้เดี๋ยววันหลังจะพามาชิมไม่รู้ว่ายังขายอยู่หรือเปล่า รอได้แล้ว
เตรียมหิ้วของฝาก
ของฝากสาวออฟฟิศ
ไปฝากสาวๆออฟฟิศกันจ้ะ
Oh, honey, though our friendship ceases from
นี่คือตัวไอไอ
สาว
นี่รสช่องมาฝากจ้า รสช่องในตำนานสมัยที่เป็นเด็ก
ๆคนละถุงสองถุงว่าไปน้ำแข็งเย็นๆอร่อยมากนะจ๊ะเจ้านี้ค่ะ
นี่นะคะคนละ สอง
หนึ่งสอง
เอ้ ยมันต้องได้กินนะมันต้องได้กินนะ นี่ในหนึ่งบุคคลที่ทัน generation ของลอดช่อง
นั่งเลยนั่งเลย
gen นี้ทันแน่นอนเกิดก่อนลอดช่องด้วย เคยกินไหมคะ
เคยกินค่ะ
อันนี้สาวพิษณุโลกอาจจะยังไม่เคยกิน
เออ
ว่าลอดช่องเพชรบูรณ์ของเราอร่อยเด็ดแค่ไหน
หวานหวานเย็นๆ ขอบคุณค่ะ เจ้าอร่อยในตลาดลูกคนถึงค่ะ
อืม
ตลาดเทศบาลใช่ไหม
ใช่
เทศบาลอะไร
เทศบาลสอง
ฝากติดตาม อี พี ต่อไปของหญิงเอี่ยมด้วยนะคะว่าหญิงจะพาไปทานอะไร หญิงพาไปรับทานอะไรนั่นหมายความว่าที่นั่นต้องอร่อยเด็ด
เด็ด
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กันด้วยนะจ๊ะ
บ๊ายบายจ้า
Please don't talk about me when I'm gone.
รู้สึกปลื้มปิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะทำไม
ผัวให้ตังไปซื้อรถเนี่ย ผัวบอกให้ยี่สิบสีแต่ให้ตังไปพันเดียว
สรุปพีเตอร์เบก
แดงยังรู้จมูก นี่มาดามเนี่ยไปซื้อที่มานะคะไปต่อราคาเขาเขาขายไร่ละแสนไปต่อไร่ละสองหมื่น
ขายด้วย
เนี่ยโฆษณาก็ต้องได้อีกแล้วล่ะนอกจากน้ำปลาร้าของเราแล้วอะ
ร้อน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 
พอแล้วจ้ะ นับหนึ่งแล้วปัด หนึ่งสองแล้วปัดสามหนึ่งสองแล้วปัดสาม
รับรับรับ
พ่อเหรอ
เบี้ยเลี้ยงไปออกสายกองออกกองนี่ไง
พ่อเหรอ ไปหาอะไรไฮโซไฮโซกินสักสี่สิบบาทก่อน